มาตรฐาน
ไหนรายการได้รายงานดู โอ้
สามตัว
ไหน
ยกคนถือบ่
ฮะ มาได้เบิ้ง ไหนดูดิ มีจากหลังทั้งหมดมีจากหลังเนี่ย
80
ป้าที่โห80หลังเลยเหรอ
อ๋อ40บ่ได้
แล้ว
มาพี่มาพี่สิพาพยายามพี่
ครับ ปลากับเสียบมิ้วเซียนมิ้วดิพยายามต้องเต้น ย่านน้ำพอก็เริ่มมาดึงใส่อีกมิ้ว ตอนเช้ามันต้องปลามันขึ้นยามมื้อเช้ายามเว้นมาเท่าใดดอกยามแลงอ่ะแม่นบ่ ปักเป็นนี่ล่ะปักดีๆเด้อ ปลายังบ่ลงมันได้เด้อน่ะมิ้ว แม่นบ่ ตอนแรกคิดว่าปลาลงเบิดแล้ว เอ้า ปลายังบ่ค่อยลงบันไดพี่น้อง ข้าวเหนียว กข6กำลังออกรวงนะครับ อายุ110วันมิ้ว มะลิ105ก็อายุ110วันนะครับกำลังออกรวงกันครับเนี่ย นะครับ เป็นข้าวไวแสงนะครับ ข้าวไวแสงนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ประมาณ150วันนี่แหละพี่น้องนะครับ150วันนะครับ นะครับ รอบแรกใส่ปุ๋ย สูตร 16 20 0ครับพี่น้องนะครับลำต้นแข็งแรงนะครับ บ่ค่อยล่มพี่น้อง เบื้องเข่าของพี่น้องเฮาที่ใส่ยูเรียนี่ ลำต้นเขาจะอ่อนแอได้ครับ นะครับส่วนมากล่มพี่น้องเนี่ยของเขายังแข็งอยู่มิ้วเป็นไงแน่นอนว่าเขาเนี่ย เขาลุงตะ
โอ้ปาดคองูของนี่ล่ะ
ฮะ
ปาดคองูของ
ป้าที่โท งูมันถือหยังครับ พี่ โอ้งูหยังเป็นงูป่าปะ แม่นบ่มิ้ว ระวังเด้อใส่รองเท้าบูทดีๆ โอ้เซียนมิ้วไปเจองูเห่าถูกต้องเต้น จัดการเรียบร้อยเดี๋ยวนี้มิ้วระวังเด้อ ฮะ เราระวังระวังระวัง งูเห่าที่มิ้ว งูเห่ามีหลายประเภทเด้งูเห่ามันมี เห่าธรรมดากับเห่าพ่น นะครับบ้านเฮาก็จะเป็นเห่าธรรมดาเนี่ยมั้งเห่าพ่นเห่าพ่นที่เป็นดำๆอะมิ้วตัวสั้นๆน่ะ รู้จักปะ คันมีดอกจันอยู่ข้างหลังให้ระวังเด้อดอกจัน นะครับงูเห่า มีหลายประเภทนะครับ ถ้าเป็นงูเห่าพ่นเนี่ย เวลามันแผ่แม่เบี้ยนี่ มันสิพ่นน่ะ สิพ่นเขา สิพ่นพิษเข้าตาเฮานะ คันอยู่ระยะใกล้ๆ หมาจั่งซี้ หมาเวลามันไปเจองูเห่าแบบเนี้ย ที่ว่างูเห่าพ่น ไป อ่ะ ไป ไประวังดีๆ กินเป็นดีๆ ไป มื้อเช้านี้ได้จักโลนะ มื้อเช้าเนี่ย
ได้สองตัว
แม่นบ่ เออ ต้องพยายามแต่เช้า แม่นยามมื้อคืนเพิ่นลักยามแล้วบ่มิ้ว
โอ้ย ลักหลาย
ฮะ
ลักหลาย คนลักยาม
เออ ยามมื้อคืนเนี่ยนะครับ ไอ้หลานเอิ้นเฮาว่าลุงเด้ โตต้องเอิ้นเฮา เอิ้นลุงตาก็ได้นะ หรือเอิ้นพ่อตาก็แล้วแต่ เอา ไอ้หลานใส่มือไอ้หลานน่ะ ตัดไม้ชุมแพ เอ้า ไปกับผู้ใดมิ้ว ไปยังได ดิ ตัดไม้หยัง ยูคาบ่ ล่ะ เอ้า สมพอบ่เห็นหน้าเห็นตามันไปใส่อันนี้ ไปค้างคืนบ่มิ้ว อ๋อ ไปกับติ ไปกับผู้ใดเนี่ย ทีมงานน่ะ ล่ะ เอ้า โอ้ ตัดไม้ยูคาเข้าโรงงาน ตัดรับจ้างผู้ใดมิ้ว ผู้ใดเป็นคนจ้าง เสี่ยโดงบ่ เสียว่าเสี่ยโดงไปรับเหมาเด้นี่มิ้ว เสี่ยโดงไปรับเหมา ไปเหมาสวนน่ะมิ้ว เขาคิดเป็นไร่เด้อ เขาเบิ่งไม้แล้วเขาตีเป็นไร่แล้วก็ ชุมแพหรือว่าอยู่คอนสาร ชุมแพติ อ๋อ ไปรับเหมาเสี่ยโด่งตัดไม้ เข้าโรงงานกระดาษ โรงงานฟีนิกซ์เนี่ยนะมั้ง อยู่น้ำพองชุมแพเนี่ย อยู่น้ำพอง ไอ้ไม้อยู่โรงงานน่ะ เขาซื้อบ่แม่นตอนนี้ตันละ 1,500 ว่ามิ้วตอนน่ะ 1,200 นี่แหละมิ้ว 1,200 ครับ ราคา ฮะ ไปใส่
พยายามพูดอีกปะ
เดี๋ยวให้ลุงตาเบิ่งเครื่องก่อน ไป พยายามนาไอ้แขบว่ะ เออ เป็นยามนาพ่อแขบอะ ครับ
ถูกปลาเอิ้นกันนะเด้อปีนี้
ครับ เอาสิเด้อ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องนี้อยู่ ไอ้ศาสตร์ นาศาสตร์นี่ พอเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วนี่ มาสูบเลยเด้อ อย่าทิ้งเวลาไว้ คันลาวบ่ว่างกับ มิ้วกับทีมงานมาสูบเลยเด้อ เอาไป ครับ เซียนมิ้วพี่น้องนะครับ หากินตั้งแต่น้อยครับนี่ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้น ม.1 โรงเรียนบ้านหันวิทยาครับพี่น้องนะครับ โรงเรียนสมัยก่อนเปิดแค่ ม.1 ม.2 ม.3 ตอนนี้ขยายเป็นนะครับ ม.ต้นและ ม.ปลายครับพี่น้อง ม.ต้นและ ม.ปลายนะครับ ตอนนี้อยู่ ม.1 พี่น้องก็ยังช่วงนี้ช่วงปิดเทอม มาหาใส่ตรงเต้นครับช่วงเนี้ยนะครับ ทางเต้นขายเอาเงินไปโรงเรียน บ่ค่อยได้ขอเงินพ่อแม่ได้พี่น้องนี่นะครับ เก่งขนาดเลยนะครับ นะครับ น้องมิ้วหรือเซียนมิ้วพี่น้องนะครับ เซียนมิ้วนะครับ นี่ใบกะเพรา พี่น้องนี่ ใบกะเพราสวยงามนะครับ ใบกะเพรา นั่นนะพี่น้อง กะเพราธรรมชาติ กะเพราธรรมชาตินะครับ เถียงนาพี่น้องนี่เถียงนานะครับ เถียงนา เถียงนาก็แต่ก่อนนี่แหละ คิดถึงทีมงานพี่น้อง ยายหงาตางานเพิ่นเฮ็ดนาแปลงนี่แหละพี่น้องนะครับ ยายหงาเกิดอุบัติเหตุพี่น้องนะครับ เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ จากอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยไปสบายแล้วพี่น้องนะครับ ตางานก็ได้เซาเฮ็ดนานะครับ พี่น้อง ผมก็เลยต้องมารับผิดชอบ ดูแลนาแปลงนี้นะครับ เฮ็ดทงเทิงเฮ็ดข้าวเจ้าครับพี่น้อง มะลิ หอมมะลิ 105 นะครับ ตอนนี้ก็อายุ 110 วันแล้วพี่น้องนะครับ แปลงล่างก็เป็นข้าวเหนียว กข 6 ครับพี่น้องนะครับ ก็อายุใกล้เคียงกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าหว่านกันห่างกัน 2 มื้อนะครับ อายุ 110 วันนะครับ พี่น้อง 110 วันนะครับ ก็ข้าวกำลังออกรวงนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็เขาก็ต้องการน้ำเหมือนกันพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงสำคัญนะครับ จนกว่าพุ้นล่ะพี่น้อง ข้าวมันสิเหลืองพี่น้อง พุ้นล่ะ จั่งค่อยลดละน้ำพี่น้องนะครับ ให้ข้าวมันเหลืองก่อนพี่น้องนะครับ ให้ข้าวมันเหลืองก่อน บางคนก็ว่าส่ำนี้ก็ เพิ่นก็สูบน้ำหาดซื่อๆนะพี่น้อง แต่มันพอกระเทินนะครับ ของเฮานามันแปลงใหญ่พี่น้องนะครับ ก็เลยต้องสูบให้มันเหลือไปก่อนพี่น้องนะครับ สูบให้มันเหลือไปก่อน พอดีช่วงนี้อากาศร้อนพี่น้องนะครับ อากาศร้อนนะครับ ข้อแตกต่างของนาเฮากับนาของพี่น้องเฮาคือเรื่องการใส่ปุ๋ยนะพี่น้อง แล้วก็การเตรียมดิน ส่วนมากเขาบ่ค่อยลากหางกันพี่น้อง เวลาพี่น้องเฮาเฮ็ดนากัน เพราะว่ามันเปลืองนะพี่น้องนะครับ มันเปลือง เขาก็เลยใช้ระบบปั่นนานะครับ แล้วก็หว่าน แต่ของเฮานี่เฮาลากหางพี่น้องนะครับ ลากหางผานเจ็ดนะครับ อันที่สองก็คือนะครับ การใส่ปุ๋ยพี่น้องนะครับ ส่วนมากเขาจะใส่ปุ๋ยยูเรีย เพราะว่ามันประหยัดต้นทุนนะพี่น้อง กระสอบหนึ่งนะครับ ช่วงข้าว 1 เดือนนะเขาจะใส่กันนะครับ ไร่ละ 10 กิโลจ้ะพี่น้อง ถุงหนึ่ง 50 กิโลก็ใส่ได้ 5 ไร่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าปัญหาของยูเรียก็คือว่าลำต้นมันอ่อนแอนะพี่น้องนะครับ ลำต้นมันอ่อนแอนะครับ นะครับ ก็เลยเปลี่ยนพี่น้อง เพราะว่านาเฮามันเป็นนา เป็นนางาม เป็นนาคุ้มนะครับ ผมก็เลยใส่ปุ๋ย 16-20-0 พี่น้องแทนนะพี่น้อง แต่ว่าจากที่นา 10 ไร่ต้องใส่ยูเรียสองถุงเสีย เฮาก็เพิ่มนะครับ เพิ่มปุ๋ยขึ้นอีกเป็นสอบหนึ่งพี่น้อง เฮาต้องใส่เผื่อมันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใส่ยูเรียเนี่ยมันก็ใส่อยู่ประมาณนะครับ ไร่ละ 10 กิโลนะครับพี่น้อง ข้าว 1 เดือนนะครับ นี่ผมใส่นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรใช้ 15 กิโลกรัมต่อไร่อะพี่น้องนะครับ นา 10 ไร่เฮาก็ใส่สามถุง 150 กิโลนะพี่น้อง 16-20-0 นะครับ ข้อดีของเขาก็คือเนี่ยลำต้นแข็งแรงเนี่ยพี่น้อง ลำต้นแข็งแรงแล้วก็รากแข็งแรงพี่น้องนะครับเนี่ย สังเกตเบิ่งข้าวเฮามันบ่ล้มปานใดพี่น้องนะครับ บ่ล้มปานใดนะครับ เนี่ย สังเกตเบิ่งพี่น้องนี่นะครับ ข้าว ถ้าเกิดเป็นของพี่น้องเฮา มันข้าวงามขนาดนี้เนี่ยนะพี่น้อง มันข้าวงามเป็นนี่ล้มได้พี่น้องนี่นะครับ ส่วนมากล้มแล้วพี่น้อง ของเฮาเนี่ยยังยืน เนี่ยพี่น้องเนี่ยยืน ยังยืนอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดข้าวมันแก่แล้วนะพี่น้องนะครับ ข้าวมันก้มแล้วพี่น้อง เพื่อเดินข้าวมันก้มแล้ว คือเมล็ดมันเต็ม เริ่มเมล็ดแข็งแล้วพี่น้อง ถ้าเกิดมันสิล้มก็เรื่องธรรมดาปกติพี่น้อง แต่ว่าช่วงที่ข้าวตั้งท้องกำลังจะออกรวงนะพี่น้องนะครับ ข้าวตั้งท้องนะครับ เริ่มออกรวงเนี่ย คันข้าวล้มมันก็บ่ค่อยดีพี่น้องนะครับ มันก็จะไปทับไปเต็งกันพี่น้อง บางทีลำต้นก็หัก มันเสียพี่น้องนะครับ ทำให้เมล็ดข้าวมันไม่สมบูรณ์นะพี่น้องเนาะนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูพี่น้อง มาดูข้าวชุดที่เนี่ยนะพี่น้องเนี่ย เขาจับเบิ่งดูเลยพี่น้องนี่นะครับ จับดูก็รู้ว่าเม็ดมันเริ่มแข็งพี่น้องนี่ เม็ดมันเริ่มแข็ง เริ่มแข็งแล้ว ไอ้พวกที่ซอดก่อนหมู่เนี่ยพี่น้อง พวกออกชุดแรกนะครับ เนี่ย ข้าวอายุ 110 วันนะครับ ดูด้วยสายตานี่นะครับ ข้าวน่าจะออกรวงแล้วนะครับ ที่นะครับ 50 เปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนี่ 50 เปอร์เซ็นต์นะครับ คาดว่าจะทยอยออกจนเบิดแปลงนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ จนถึงข้าวอายุพุ้นล่ะพี่น้อง 130 วันพุ้นล่ะพี่น้องเนี่ย เขาที่ออกเบิด เขาที่ซอดเบิด ออกรวงเบิดทั้งแปลงนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าข้าวหนึ่งเมล็ดเนี่ย มันสิมีนะครับ มันจะแตกกอได้ 10 กอพุ้นเด้พี่น้อง ตามหลักเพิ่นนะครับ คันข้าวสมบูรณ์นะพี่น้องนะครับ ข้าวหนึ่งเมล็ดเนี่ยนะครับ เวลาเขาแตกกอนะครับ กอหนึ่งก็จะมีข้าวอยู่หนึ่งรวงนะพี่น้อง มันนับสิพี่น้อง นี่คือข้าวหนึ่งกอนะครับ นี่พี่น้อง หนึ่งรวงวันที่แม่หนึ่งรวงพี่น้องหนึ่งรวงนะครับ หนึ่งรวงนะครับ ข้าวหนึ่งกอนะมันที่มีอยู่ ตามสูตรมันก็ประมาณ8 ถึง 10 รวงนะพี่น้อง ถ้าเกิดมันสมบูรณ์พี่น้องเนี่ยถ้าเกิดมันสมบูรณ์นะครับ นะครับ นะครับ คาดว่า กลางเดือนพฤศจิกานะพี่น้องข้าวน่าจะออกรวง แบบ100%พี่น้อง กลางเดือนพฤศจิกานะพี่น้องตอนนี้ก็ นะครับ วันพุธที่24นะครับ วันพุธที่24ตุลาคมครับพี่น้องนี่24ตุลาคมนะครับ24ตุลาคม ครับ24ตุลาคมนะครับ คาดว่านะพี่น้องออกพรรษาวันที่29พี่น้องวันนะครับ ออกพรรษา วันที่29นี่พี่น้อง29นะครับ นะครับ ข้าว น่าจะออกรวงเกือบเบิดแล้วพี่น้องนะครับ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนน่าจะ ข้าวนาสิเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องนะครับ กลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ข้าวนี่เวลามัน ถึงอายุมันแก่เนี่ย ถึงแม้มีน้ำอยู่มันก็เหลืองได้พี่น้องนะครับ ถ้าเบิ่งเมล็ดข้าว นะครับ ถ้าเกิดมันแก่นะครับ แก่สมบูรณ์ น้ำมันพอแล้วคอยจะเปล่งน้ำออกพี่น้องนะครับ เปล่งน้ำกินปลาพี่น้อง น่าจะมีปลาอยู่ในหนองอยู่ครับพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวสิเปล่งน้ำกินปลาครับพี่น้องเนี่ย นะครับ เปล่งน้ำกินปลา นะครับนี่ นะครับพี่น้องนี่นะครับ ข้าวเหนียวกข6ครับพี่น้องนี่นะครับ แปลงนี้พื้นที่8ไร่ครับพี่น้องนี่นะครับ8ไร่ นะครับ1เดือนใส่ปุ๋ย 16 20 0พี่น้องไป3ถุง นะครับ แล้วก็มาช่วงปุ๋ยรับรวง90วันนี่ใส่ปุ๋ย ตาทองแพะ15 5 25ครับพี่น้องอีก3ถุงครับพี่น้องนะครับ นะครับเน้นตัวท้ายเลยพี่น้องนะครับ เน้นโพแทสเซียมนะครับ นะครับเลยมาถ่ายรูปพี่น้องเบิ้งนะครับ ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาได้พี่น้องเนาะเนี่ยครับนี่ นะครับขอบคุณน้องที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์พี่น้องคุณครับ